ประธานองคมนตรีเชิญผ้าไตรผ้าขาวและสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปถวายแด่พระสงฆ์และมอบแก่ราษฎรในโอกาสที่วัดป่าด่านวิเวกจัดงานบุญประเพณีบุญประทายข้าวเปลือกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญผ้าขาวพระราชทานจำนวนสองม้วนไปถวายแด่พระอธิการปรีดาฉันทกโรหลวงปู่ทุยเจ้าวาดวัดป่าด่านวิเวก และพระสงฆ์วัดป่าด่านวิเวกตำบลศรีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬและถวายผ้าไตรพระราชทานแด่ประธานสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระราชทานแก่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่เพื่อนำไปประดิษฐาน ในการนี้ประธานองคมนตรีนายอำพลกิติอำพลและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีได้ร่วมมอบถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสามร้อยชุดแก่ราษฎรและผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬที่ได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลรักษาป่าไม้ในโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์ การที่พระสงฆ์และราษฎรได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกเป็นโครงการที่พระอธิการปรีดาได้ร่วมกับประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่ปลูกป่าขึ้นบนพื้นที่กว่า สามพัน ไร่รอบบริเวณวัดและป่าชุมชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีนายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นประธานอนุกรรมการโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติและขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอนุรักษ์ป่าไม้ รวมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกในการรักษาป่าไม้ให้แก่เยาวชนกับยังเป็นการรักษาพระพุทธศาสนาในพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ให้คงอยู่ร่วมกับราษฎรและชาวบ้านได้อย่างยั่งยืนสืบไป ส่วนประเพณีบุญประทายข้าวเปลือกเป็นประเพณีท้องถิ่นของชุมชนเป็นงานบุญที่ชาวบ้านในพื้นที่ของวัดป่าด่านวิเวกกำหนดจัดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้งในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสามของทุกปีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ชาวบ้านจะรวบรวมและนำข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวได้มาทำบุญถวายพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะนำไปรับประทานและจำหน่ายกับถวายให้พระสงฆ์เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ครอบครัวผู้ที่มีฐานะยากจนต่อไป